เย้ฮูน้องๆชาวเด็กดีรู้หรือไม่คะ ว่าสาเหตุการไปโรงเรียนเช้าของเด็กแอดมิชชั่นนั้น มีอยู่สองเหตุผลเด็ดๆ นั่นก็คือ หนึ่ง เพื่อไปลอกการบ้านให้ทันส่ง และ สอง เพื่อไปชแวบเกาะบอร์ดแนะแนว เพื่อติดตามข่าวสารรับตรงก่อนใคร แต่สำหรับในปอนหนุ่มหน้าตี๋กัปตัน Admission Reality ของเว็บเด็กดีของเรานั้น ยังมีอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญ ที่เขาจะต้องงัดตัวออกจากที่นอนนุ่มๆ เพื่อตื่นไปโรงเรียนแต่เช้าตรู่นั่นก็คือ การรับหน้าที่เป็นประธานนักเรียนนั่นเอง งานนี้ในปอนแอบกระซิบมาว่าชีวิตประธานนักเรียนนั้นไม่ง่ายซะเลย เพราะจะต้องเริ่มต้นตั้งแต่เช้าตรู่ต้องจัดแถวน้องๆทั้งโรงเรียนนำร้องเพลงชาตินำสวดมนต์เป็นผู้นำกิจกรรม ไปจนถึงออกลาดตระเวนและทำโทษรุ่นน้องที่มาโรงเรียนสาย ว้าว และที่สำคัญชีวิตประธานนักเรียนนั้นยังจะต้องพูดคำว่า
นักเรียนเคารพนักเรียนเคารพนักเรียนเคารพ
บ่อยๆทุกวันทุกวันอีกด้วย ว่าแล้ววันนี้เราจะไปตามติดภารกิจชีวิตประธานนักเรียนม หก ของนายปอนกัปตัน Admission Reality ที่โรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัยกันดีกว่า
ออกจากสมาธิครับ กราบเรียนท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการคณะครูอาจารย์ และสวัสดีเพื่อนๆน้องๆชาวใจดีทุกคนนะครับ เรียนเชิญอาจารย์สุพลครับ นักเรียนเคารพ
ครับสวัสดีครับนักเรียนนะวันนี้ผมคิดว่าครูมายืนด้านล่างนะครับเนื่องจากว่าวันนี้ นะฮะเราก็มีพิธีการสำคัญนิดนึงเพื่อเป็นการชื่นชมและยินดีกับ นักเรียนของเรานะครับในโอกาสนี้ก็กราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการเป็นประธานพิธีครับ ตามที่มูลนิธิร่มฉัตร นะครับร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้จัดการแข่งขัน คณิตศาสตร์เพชรยอดมงกุฎครั้งที่สามขึ้น ซึ่งงานนี้จัดขึ้นที่โรงเรียนวัดสุทธิวราราม เพื่อเป็นการชิงถ้วยรางวัลสมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับและเพื่อรับทุนการศึกษาของพระเทพภาวนาวิกรม ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ผ่านมา ทางกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ได้จัดนักเรียน เข้าร่วมการแข่งขันในช่วงชั้นที่สามและช่วงชั้นที่สี่ ผลปรากฏว่าในช่วงชั้นที่สี่นะครับนักเรียนของเรานายสิทธิวุฒิจตุระเมธานนท์ สอบผ่านเกณฑ์ซึ่งคะแนนเต็มทั้งหมด สี่สิบ คะแนนนายสิทธิวุฒิสอบได้ ยี่สิบสี่ คะแนน ในโอกาสนี้ ขออนุญาตท่านผู้บริการได้มอบปฏิบัติเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักเรียนครับ ครับ
เรียนเคารพ ครับมีเรื่องประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับ ห้องที่ต้องย้ายย้ายห้องเรียนนะครับ ในคาบแรกนะครับม สองทับสามนะครับ ในคาบที่หนึ่งห้องเดิมที่ใช้นะครับ สี่ศูนย์สาม ย้ายไปใช้ที่โรงอาหารนะครับ
ต้องทำงี้ทุกเช้าป่ะครับเนี่ย
ทุกเช้าเลยครับ เดี๋ยวจะวิ่งออกไปตามจับคนมาสายอีก
เอาเหรอโอ้โห เป็นสารวัตรนักเรียนด้วยในตัวหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
แล้วนี้ก็จะได้เรียนในกี่โมงเนี่ยครับ
ตอนขึ้นเรียนเหรอครับก็ปกติเขาเข้าคาบแรกแปด แปดนาฬิกาสิบห้านาทีแต่ปอนก็จะเข้าประมาณแปดโมงครึ่งครับ
อ๋อหรือไม่เข้าเลย
บางครั้งก็เป็นอย่างนั้น
<laughs> ตอนพูดครั้งแรกนี่ทำประหม่าไหม
โอ้ขาสั่นพี่ ขาเนี่ย
น่าจะมีเพื่อนแอบถ่ายวิดีโอไว้นะได้เอามาประจาน ขาสั่นเป็นยังไง
พี่มาวันนั้นยืนแบบเนี้ยจับไมค์ขาแบบไม่ไหวแล้ว เขาอ่อน
วันนี้
ชื่ออะไรนะครับ ไม่รู้จัก ไม่ไม่เจอเราก็เอาให้น้อง ไม่เก็บครับ อันนี้เก็บไว้เลย ได้ น้องเดี๋ยวลงชื่อ ลงชื่อกับพี่โจนะ อ๋อ อ๋อ วันนี้ลาดตระเวนเนาะ ฮะ ไปมาแล้วเหรอ เออเออเออผมไปหา
เดี๋ยวเราจะไปไหนครับปอน
ไป ทักทายเด็กมาสายครับ
อ๋ออะไรได้ข่าวว่าไปลาดตระเวนคืออะไรฮะต้องเดินไปลาดตระเวนด้วยเหรอ
ก็จะมีบางวันนะครับที่สุ่มไปตามซอยแบบนี้เด็กจะแอบกันตามซอยครับ
โอ้ยเนี่ยเคยแอบกับเขาบ้างไหมเนี่ย
อ๋อ ไม่เคย
นี่โอ้เด็กดี
เด็กดีครับไม่งั้นอยู่เด็กดีได้ไง
<laughs>
ครับนี่ก็
ไหนพาแนะนำแก๊งแก๊งกรรมการนักเรียนหน่อย
แก๊งแก๊งผู้ป่าเถื่อนโหดร้ายทารุณทำกับเด็กตัวเล็กๆได้ลงคอ นี่คนละแก๊งกัน
โอ้โห
เนี่ยครับ
นี่มหกหมดเลยไหมครับเนี่ย
จะรวมม หกม ห้า ม สี่ครับ
อ๋อ
รุ่นน้องก็ฝึกงานไว้
อื
ฝึกทารุณเด็ก
ม
ก็เมื่อกี้เขาวอลมาบอกว่าลาดตระเวนเรียบร้อยแล้วข้างนอก
อ๋อเจอไหมมี
มีเจอไล่เข้ามาแล้ว
อ๋อแล้วนี่คือคนที่อันนี้คือเด็กที่ ไปหลบอยู่ใน
มาบางคนไปหลบบางคนมาสายแบบนี้ครับก็ มันก็แบบมีติ๊กชื่ออะไรแบบนี้ก็ ออกกำลังกายตอนเช้า
อ๋อ เพื่อผูกวินัยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คนของพอแต่
นี่ภารกิจช่วงเช้าของปอนมีอะไรอีกครับ
ภารกิจนะครับก็เดี๋ยว มันจะมีแบบกรรมการนักเรียนมาสายผิดระเบียบเองก็ทำโทษปอยเป็นคนคุมทำโทษกรรมการนักเรียน
อ๋อแล้วเดี๋ยววันนี้มีไหมครับกรรมการเรียนมาสายเอง
ครับแล้วก็ วันนี้อะครับท่าทางจะไม่มี
อ๋อ
เพราะส่วนใหญ่เขาเข็ดกันแล้วไม่กล้ามา
<laughs> โอ้ยอยากจะเห็นนะเอาปอนทำเท่าทำโทษเพื่อนๆยังไงเนี่ย เดี๋ยว
มันทารุณมากพี่
ไว้โอกาสหน้าคงคงได้เห็นกันอ่ะแล้วเดี๋ยวเราทำอะไรต่อครับ
เดี๋ยวก็ ปอนจะรอตรงนี้เรียบร้อยทั้งหมดแล้วเราก็ขึ้นไปเรียน
ในวันนี้ใครกันหนอลิขิตชีวิตของเรา ใครกันหนอที่จะเศร้าจะสุข